มาล้างรถ เนี่ยมันก็ไม่อันนี้ด้วย อ้าวอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
ก็วันนี้นะคะ เอ๋จะมารีวิวล้างรถนะ วันนี้จะล้างรถเองปกติไปล้างที่ car care นะคะ นี่เลยนี่ อันนี้เด็กล้างรถ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆแล้วกันเนาะ เอาให้สะอาดนะ ฮะ กระเด็น นี่ วันนี้เราล้างรถเองที่บ้านนะคะ โดยใช้เครื่องตัวนี้ ก็ใช้สะดวกมากๆนะ แล้วก็บอกเลยว่านี่เครื่องเล็กนิดเดียวเอง นี่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์นะว่ามันจะสะอาดขนาดไหน วันนี้เราล้างเองที่บ้านค่ะ เสร็จแล้วเท่าไหร่คะ
120ครับ
โหแพงจัง ให้ได้ลงโฟมสักหน่อย120หรอ
10 บาทนะ
10 บาท 20 10 บาทโอเค
10 บาท
โอเค ก็ล้างรถครั้งนี้นะคะ10 บาทเองนะคะ
ของก็มาล้าง
สะอาด <laughs> สะอาดมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวขอจบรีวิวล้างรถเพียงเท่านี้นะ ด้วยเครื่องที่บ้านเราเอง นี่โชว์หน่อย นี่ปืน ไม่ปืนอันนู้นยี่ห้ออะไร ฮะ เคียวบิเหรอ เคียวบินะคะ ก็เดี๋ยวนี้ลาไปก่อน อย่าลืมนะ กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย